ป่าลมร้อน2ตัวนะครับนี้ดึงโหลดอยู่ 3,000 วัตต์นะครับ เครื่องดูดฝุ่นนะครับ 1,600 วัตต์นะครับ ตอนนี้โหลดอยู่ประมาณ 4,200 วัตต์นะครับแล้วดู กระชากไฟเบอร์นะครับ เดี๋ยว อันตรายนะครับอย่าหาทำนะครับ นี่นะครับ ไปดูหน้าเครื่องนะครับ เห็นไหมนะครับหน้าเครื่องจะขึ้น short circuit นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 3,000 วัตต์ 48 โวลต์นะครับส่วนตัวนี้ 10,000 วัตต์ 48 โวลต์นะครับ ผมจะมาทดสอบเจ้าตัว 10,000 วัตต์นะครับ หม้อแปลง2ลูกนะครับเป็นหม้อแปลงไทยนะครับอินเวอร์เตอร์รับประกัน1ปีนะครับหม้อแปลงรับประกัน5ปีเลยนะครับการใช้งานนะครับ ก็ในคลิปก็จะทดสอบ เล็กๆน้อยๆนะครับกับไฟเบอร์ เครื่องเป่าลมร้อนนะครับแล้วก็ ดูดฝุ่นนะครับ เรามาทดสอบกับเครื่องเป่าลมร้อน2ตัวนะครับ เปิดสุดเลยครับ ทดสอบเป่าลมร้อน2ตัวนะครับตีไปตัวละ พันกว่าวัตต์นะครับมาดูที่หน้าจอนะครับ มาดูที่หน้าจอเครื่องนะครับ ตอนนี้ดึงโหลดอยู่ 3,000 วัตต์นะครับ พัดลมจะทำงานก็ต่อเมื่อ กำลังวัตต์ เกิน 1,000 วัตต์ขึ้นไปหรืออุณหภูมินะครับเกิน 45 องศาขึ้นไปนะครับ ทีนี้มาทดสอบกับ เครื่องดูดฝุ่นนะครับเครื่องดูดฝุ่นก็ประมาณ 1,600 วัตต์นะครับ มาดูที่หน้าเครื่องนะครับ ตอนนี้โหลดอยู่ประมาณ 4,200 วัตต์นะครับเดี๋ยวจะมากระชากไฟเบอร์ให้ดูนะครับ นี่เลยครับ แล้วดู กระชากไฟเบอร์นะครับ ตอนนี้โหลดต่อเนื่องอยู่ 4,200 วัตต์นะครับ เดี๋ยวมา ดูกำลังวัตต์นะครับอยู่จุดนี้นะครับ กำลังวัตต์กระชากไปเกือบหมื่นวัตต์นะครับกระชากไปเกือบหมื่นวัตต์นะครับ มาดูการต่อด้านหลังนะครับ สอนวิธีต่อจุดนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับ ผมก็จะต่อ charger พ่วง เดี๋ยวจะสอนวิธีต่อนะครับ เห็นไหมพัดลมไม่มีโหลดพัดลมก็จะดับนะครับ เดี๋ยวขอปิดเครื่องก่อนนะครับ เราจะต่อ charger ลูกค้าสั่งเป็นเซตไปนะครับผมก็จะทำ สายชาร์จให้ด้วยนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหัวกลมนะครับฝั่งหนึ่งเป็นหัวแบนฝั่ง ไว้ต่อกับ charger นะครับ charger จะเป็นตัวนี้นะครับเทคไฟ60 แอมป์นะครับ ตัวเขียวๆที่เราใช้กันบ่อยๆนะครับ สายก็ไม่มีอะไรนะครับแดงบวกดำลบเลยนะครับ ช่องต่อ charger นะครับก็จะมี แบตเตอรี่บวกแบตเตอรี่ลบ แล้วก็แผงบวกแผงลบนะครับ หรือก็เขียนไว้ PV in นะครับแบตเตอรี่แล้วก็โหลดเราไม่ได้ใช้นะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้หาเองก็คือ สายแผงแล้วก็เบรกเกอร์สำหรับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มันจับมัน ลูกค้าบางคนนะครับอยากได้แบบ charger เอาไว้ด้านในนะครับหรือบางคน กลัวร้อนนะครับ กลัว charger ร้อนก็ เอา charger ไว้ด้านนอกก็ใช้วิธีต่อสายแบบนี้นะครับ Charger เราต่อแบตเตอรี่เลยนะครับพอต่อเสร็จเครื่องก็จะติดเลยนะครับแต่เมนู ที่มาจากโรงงานนะครับจะเป็นเมนูภาษาจีนนะครับ เราเปลี่ยนเมนูก่อนนะครับกดฟังก์ชันแช่นะครับ5วิ แล้วก็กดฟังก์ชันครั้งหนึ่งแล้วก็กดลูกศรนะครับชี้ขึ้นชี้ลงก็ได้นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็แค่นี้นะครับใครจะตั้งค่ายังไงก็ ตั้งไปเลยนะครับตั้งค่าแล้วก็ต่อใช้งานเลยนะครับ เรามาทดสอบอินเวอร์เตอร์ใหม่นะครับ ทดสอบใหม่นะครับ ทีนี้จะทดสอบ short circuit นะครับ ก็คือเอา N กับ L มาช็อตกันนะครับ นี่อุปกรณ์ในการทดสอบนะครับก็คือปลั๊กไฟ มาดูนะครับ อุปกรณ์ในการทดสอบนะครับ อันตรายนะครับอย่าหาทำนะครับ นี่นะครับ ไปดูหน้าเครื่องนะครับ เห็นไหมนะครับหน้าเครื่องจะขึ้น short circuit นะครับก็คือเลข17นะครับ เดี๋ยวใหม่นะครับเดี๋ยวลองใหม่ เดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวมาลองหน้าเครื่องกันเลยนะครับ ดูสังเกตนะครับ เห็นนะครับเครื่องจะขึ้น ช็อต10เลข17นะครับเลข17ก็คือ short circuit นะครับ เครื่องก็จะตัดไฟนะครับ ถ้าใครต่อ AC ร่วมนะครับเครื่องจะตัดทั้ง AC ทั้ง DC เลยนะครับ ก็คือตัดทั้งฝั่ง AC แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เห็นไหมนะครับเครื่องตัดละ